เด อยู่กะอยู่เป็นหยังล่ะสะไพเอผู้คนสวยที่มาสากัน สวยผู้พยังจะตาน อ้าวผู้นี้ยานแต่มีเมื่อยเมียนอยู่กลางดงดอกห้องป่ามีสัตว์สา แรบต่างกลางดาว ญาติว่าเข้าใจนะวัติว่าพระสารคามดัดลิ้นเป็นบ่อนะก็เล่นเน้นให้ฟัง มีหยังบัดเนี่ย หูจักว่าหัวคือเก่าล่ะมันหันหน้าหนีก็ได้ ฝูงหมูเป็ดอยู่ทรงละกลางป่าไพนา มันสิมาจกตับ มันสิมาหานางเกลือกินตับซ้ำละสร้างกสิคาเสือกสิยำสร้างกสิคา ย่านนางนอน อยู่กาดงแห่งสิโฮเรียกตัวทอกำปั้น โย ตัวทอนิ้วปูตัวเจ้ากสิเลียงนักอยู่กับพี่พี่กสิเลียงเบิดอยากแนวใดขึ้นรถไฟเรือยนต์ใส่กระป๋องโทโก
อันเดี๋ยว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 
แม่หยังเดี๋ยวนี้
อันแม่นหยังเดี๋ยวนี้ปู่ อันพี่ใดเดี๋ยวนี้ปู่มาหาบอกไปทั่วทีทั่วแดนเด้ออย่ามาว่าพี่เด้อ
ไผว่าหยังพี่บ่ถึงเดี๋ยวนี้
เอา กับปู่นั่นแหละว่านั่นน่ะ อยู่กับพี่พี่กับสิเลี้ยงว่าจังสี่เนาะอันพี่ใดเดี๋ยวนี้ปู่
เขาว่า เขาวางสันติพ่อใหญ่ เอ๊ะเขาวางสันติ
เหลียวไปเบิ่งจังไดกันเด็กน้อยตายมือวัดก็บ่เฒ่าปานนี้แม่เนาะ
แม่นบ่ เอาบ่แม่นเจ้าฟังผิดติ
บ่ผิดละถามผู้ใดผู้ใดก็ได้ยินตัวเดี๋ยวนี้ปู่
เอาเขาว่ามันข่อยเว้าว่าพอเด้มันปู่เด้มันบ่แม่นติ
โอ้สิมาพอมาปูน่ะกับพี่คักๆนี่ล่ะปู่
พี่คักๆที่เขาวางสัตว์ติเดี๋ยวนี้ แม่นอีหลีติยาย
นั่นเห็นบ่
เอา
มีหลักฐานและพยานพร้อมเลยนี่ปู่
เอาก็แสดงว่าข่อยเว้าผิดติกันว่าซั่น เอาไหมเอาไหมต้องลงโทษปากตบปาก นี่เนี่ยนี่เนี่ย
ตบให้บ่ปู่
บ่บ่ไว้ใจเมื่อผู้อื่น
สิส่วนเอาดอกคันตบนั่นน่ะปู่
ไม่หยังหั่นเพิ่นหัวกับหัวน้ำหั่นนะ หัวโลดตะวันใจเหี่ยวใส่สินขึ้นมาบ้านเด้อ
<laughs> ดีแล้วเพิ่นให้ความร่วมมือนั่นปู่
ลานะ โอ้ย แม่แม่แม่ ได้ยินบ่ถาม
เอา
จะถ้าข้าเรียกตาฝ่ายเลยถามแล้วปากแน่ ย่างยากบ่คันทุมือไปย่างบ่ ตอบไปคนละทิศละแดนบัดนี้ มาไปดอบขอดซื้อๆเด้อบ่ได้แท้หูจักเที่ยงหูจักบ่หูหนวกบ่ได้
แสดงว่า ปู่นั่นแหละถามบ่ตรงคำตอบแล้ว จ้า สามสิบเอ็ดจ้า
พูดนะ ไปบอกเรื่องอื่นเสย
สามหัวก็ได้สามสิบเอ็ดปี
ไม่จะพูดกับนิชาเลยคนอะไรพูดไม่รู้เรื่อง เพิ่งจะรู้นะเนี่ย ว่าเธอมาประดับคอร์ด
เอาว่าต่อปู่
หวีก็บ่บอกว่าอันนั้นบ่ดี ปูนี่ โอ้ยอยู่กับปูปูกะสิเลียงบ่อึดจากดอกแนวใดขึ้นรถไฟเรือยนต์กันใส่กระโปรงดอกสมโก ให้คนโท กันโททวงมาแต่ใส่ลูกสะใภ้มางามพองเดินนำทางสิของน้องของน้องกันลองเตยเคยเบาจาน คันบ่มีผู้ตาน
เอาดีๆเด้อ
เอาบ่คันว่า
นั่นล่ะเว้าส่วนไว้ก่อนปู่
ที่คอกลัดไว้ครับ <laughs> ปูสิตายเป็นจานกันมาต้านปากต่อได้บ่โน ลูกสะใภ้ไก่ว่าเบื้องกัน อด น้องเด้อ
มา ฟังดวงปู่เว้า บอกเล่า ก็คือนี้ศาสติบ่มีผัว ก็สัวซ้ำไปถึงเผา เจ้ากาเดิน เจ้าพญาหลวง เอ้ยนตุนปู จ้า ให้มาที่อยู่จาก พันแสนกดล้านอย่ามาห้ามกะสั่งตาม นะปูนางเอ้ยการแต่งตัวสีลมลามนะสวยเด่นพอ ปานใด มาที่นางบ่สนใจสีห่วงใยแต่ผัวแก้วนะสาดมันแก้วเศร้าหลวงหันไป กระปุงแง้วเขาก็เอื่นว่าแต่แก้วเขาบ่เอื่นว่าแก้วอันแนวส่งนะเครื่องสูงนะผู้อยู่ดอกว่าผู้สูงนะหาโนดักมันแก้วแนวมันลากันมันแสงมันตั้งกันแต่ข้าวมือ นะอ่านนกยุงกับกามือมัน ผิดกันหอดผลบัวโอ้อย่าบอกไปทั่ว ยิ่งขาดผัวแล้วกะห่างสิทำสร้างกะบ่สวย นะปู่นางเอ้ยบ่มีไผสิเบิ่งสวยยามป่วยได้หายาหนาวกะยา ลมพัดห่มแพ้ก็หายได้ นะบ่บางไปหายอมปลอมแปลงลูกศีสา แนวบ่มักถึงสิผูกแขนขา แถมก้อยให้เสียเส้นยังสิเต้นบาแลนนี้
โอ้ใหญ่อุบาท
นะโอ้อย่าเบาบอกมีเหยียบย่ำใจมาสิคิดเห็นผัว เขาเน่ ที่ลูกมาสิแห่งใจเปรียวนะเว้าจังไหนก็ตามแล้ว แนวใดก็ตามสร้างสิบ่ ยอมเป็นเมียห่างให้คนเยอะ ดอกกาววันนั้นเริ่มนะพอ นี่ นี่ โอ้ย นวม
ไอ้ปูถามในเธอเว้ย
จังไดปู
เป็นอีหยังกันอยู่น้ำปูมันเป็นหยัง
เอา ผัวเขาได้ดงได้ป่าเมียอยู่บ้านอยู่ซองผู้เดียวก็สิเป็นแม่ห้างแม่ใหม่สะตะปูบ่เป็นดอก
เอ้า มันก็บ่ตายอยู่นี่
บ่ตายก็บ่อยากเป็น
แม่ห้างกันหลายแม่ใหม่กันหลายนั่งอยู่เก้าอี้โขเคยเวทถามมังแม่นี่ ว่ามันหลายอยู่เด่นน่ะ
เอา
ตายบ่เมื่อเจ้าตายจากเทียไปแต่ว่าเป็นห้างมานี่ บ่ตายกินข้าวแซ่บบ่ยาย นั่น
มีแม่ห้างแม่หมายอยู่ติเดี๋ยวนี้ปู
พ่อใหม่ก็มีแต่ว่ายัง
ปาดนั่งแม่นเบิดตินี่ปูนี่
ก็อาจจะบ่เบิดละ มันก็ดีมีส่วนดีอยู่
บ่บ่ดีดอกปูอย่ามาเว้าหลายถ่อแม่ห้างแม่หมายบ่ดีดอก
บ้าบ่เว้าแท้
สรรพคุณมันมีอยู่ติคันว่าแม่ห้างแม่หมายนะ
สรรพคุณแม่ห้างล้นถ้วยมาสร้างเว้าขอโทษทีบทีบแดนแท้
ล้นถ้วยแนวใดเดี๋ยวนี้ถ้วยน้อยมันก็แม่นแล้วมันก็ล้นแล้วเนาะ
ว้ายถ้วยน้อยก็ล้นถ้วยใหญ่ก็ล้นเด้อสิบอกให้เด้อแม่ห้างดีก็ซุ่มมีผัว
จังไดเดี๋ยวนี้ปู
เอาฟังพญายสนชัยสิเว้าสู่ฟังซุ่มมีผัว คันฟังแล้วบ่สิว่าเออมาเป็นคือยังพญายสนชัยว่าอีหลีกูสิปากันนำมาแรงตะปอบกูสิว่าเด้ ห้างจังเจ้าเกินว่าห้างยังสวยห้างจังเจ้าเกินว่าห้างสวยงามคือลูกกินลูกเก๊กตั้งแต่บ้านฟ้าเขียกก็ยังมีแม่ใหม่กับแม่ห้าง ห้างจังเจ้านั่นละมันดีที่ดีเตียงตัวฟรีใส่กระโปรงถงน้องเกิดเวกดว่าคองเนไปห่างลูกนะใส่สะเกิดผ้าบามดัดผมเป็นขึ้นอ่อยคนสะอื่นนำเจ้าเป็นกงเดินลำวงหรือว่าลำกองกาอ่อยคนใดสาวนาสาวสะวันโพท่านโดนกะสิรวยเงินพันเงินแสนเงินหมื่นที่ปอดมันเลือดให้ยังว่าสำคนเป็นมีห้างบ่เห็นว่ามันจนกินปลากินข้าวคือในท่านพื้นเว้าตั้งแต่เก่าปังปฐมตั้งแต่หนองหานจมหน้ากุดหน้ากนเฮือนกูกะคนละสลักหาพังเฮือนมีห้างแน่นดีอังตัง อังตังกะอังตังอังตังเจ้าผู้น้อยลูกพังตั้งแต่ตาปูนี่เอ้ยคุณเห็นบ่ทั้งคุณเพิ่นก็ยังฟ้อนใส่พุ่นตัว
โอ้ย
มันดีปานนั้นจะไปเบิ่งอยู่
บ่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 เอาดอกปูดีปานใดก็บ่เอาดอก
อยู่หนอง